ถ่ายอะไรกันเยอะแยะเต็มไปหมด
แล้วก็ถ่ายรูปมาไหม
เหรอ
ถ่ายรูปเวลากินข้าวกินข้าวเสร็จต้อง
ทำไมล่ะคะ ทำไมก่อนถ่ายก่อนกินต้องถ่าย
มาปุ๊บโทรศัพท์ครับโทรศัพท์ ถ่ายรูปค่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ เราต้องแบบจัดฉากทุกอย่าง
เด็กยุค 2022 โอ้โห ถ่ายสวยด้วย ไหน โอ้โห เรากินอะไรก่อนวันนี้เรากินอะไร
เรากินอะไร
เรามาถ่ายตอนหมดกันครับว่าจะสวยแค่ไหน
ตอนหมด
วันนี้เรามากินอะไรกัน
กินอะไรกันคะอันเนี้ย
กุ้งล็อบสเตอร์ครับ
เออ
โอ้อันนี้ก็ด้วยอันนี้ก็ต้องถ่ายสวย
ดูดิ
คือแบบทำอะไรใส่กระดูก ฮะ อะไรนะ
กุ้งล็อบสเตอร์มายัง
ยัง
กุ้ง lobster ยังไม่มา แล้วเมื่อไหร่เราจะได้กินคะ กินได้ยัง